สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับมาดามแอนแกะกล่องรีวิวของช็อปเอ้ยใจเย็นเอาใหม่ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับมาดามแอนแกะกล่องรีวิวของช็อปของใช้ของจากแฟนๆอ่ะวันนี้นะคะหน้าตาเช่นเคยนะคะของเต็มโต๊ะแล้วก็เป็นของแม่แอนทั้งหมดอีกแล้ว <laughs> โอเคไม่พูดเยอะค่ะเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวเจ็บคอค่ะ อ่ามาอย่างแรกนะคะนี่จะบอกว่าเป็นของที่ส่งมาชิ้นแบบล่าสุดเลยมาเมื่อคืนนี้ตอนห้าทุ่ม
ฮะ
<laughs> คือแม่แอนสั่งของนะเขาบอกเขาว่ารีบใช้ค่ะเขาก็เลยบอกว่าตอนนี้ว่างไหมคะเรียกแมสมาให้เลยอะไรอย่างนี้นะคะที่เราส่งมา
เสื้อผ้าค่ะ
ถูกต้องค่ะเป็นชุดออกกำลังกายนะคะจากร้าน Mood Active นะคะซึ่งตอนแรกแบบเห็นโลโก้อะไรเงี้ยนะนึกว่าแบบเขาเป็นนำเข้าจากต่างประเทศมาแต่สรุปคุยไปคุยมานางบอกว่านางผลิตเองในนี้เลือกผ้าเองอะไรทั้งหมดเลยค่ะนี่เขาเขียนว่า
ขนม อ๋อเหรอ แกะ ต้องไปรีบก็ได้ค่ะ
Dear คุณแอน Dear คุณแอนคืออ่านยากจริง Stay motivated
เขียนก็ไม่เป็นนะตัวอย่างนี้
and have a mood active day ค่ะ Thank you from at mood active นะคะอ่านยากจริง คือแม่แอนสั่งซื้อครบเซตเพราะเนื่องจากเดี๋ยวนี้เราไปรีวิวโรงแรมใช่ไหมโรงแรมอ่ะชอบยัดตารางจัด
อื ม
กิจกรรมออกกำลังกายมาให้แม่แอน
อือหื อ
ซึ่งชุดออกกำลังกายชุดเดิมๆมันก็มันก็เก่าแล้วไงเราก็ต้องหาเพิ่มสีสันในการออกกำลังกายค่ะ
มาม่าค่ะ พุดอย่างนี้เลยเหรอคะ
ถูก อันนี้ก็เป็นบราออกกำลังกายถูกไหมคะ ข้างหลังก็จะแอบเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยนึงนะคะ เราก็จะมาใส่คู่กับกางเกงนะคะ
กางเก ง
กางเกงตัวนี้เนี่ยเป็นเป็นกางเกงเอวสูง แล้วก็ผ้าแบบดีกระชับอะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งเวลาสั่งเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเขาบอกว่าแนะนำว่าให้แบบ add ไลน์ไปก็คือ ไลน์ at mood active นะคะ ก็ใครอยากสั่งซื้อก็คือสามารถทักเข้าไปแล้วก็สอบถามไซส์สอบถามแบบสอบถามราคาได้อะไรประมาณนี้ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นสีกางเกงสี Sun Dry Tomato แล้วก็เสื้อก็จะแบบเป็นสีชมพูนะ ก็เข้ากันดี แล้วก็จะมีเสื้อ
เสื้อคลุมทับ
เสื้อคลุมทับสีดำเห็นปะมันใส่แล้วมันก็ไม่โป๊งไงเกสกล่องที่สองนะคะ นี่กล่องมันแบบดูเคร่งขรึมมาจากนี่ค่ะแบรนด์แซมมุงนะคะ เป็นแบรนด์เกาหลี ที่ตอนนี้ฮิตมากคือต้องบอกว่ากล่องนี้แม่แอนอะสั่งซื้อมาวันที่เขาช้อปปิ้งออนไลน์สิบเดือนสิบอะสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเดือนสองเดือนสิบสอง
เครื่องสำอางค่ะ
มันจะเป็นวันที่แบบลดราคาแห่งชาติถูกไหมคะ วันนั้นเนี่ยพอดีเห็นแบบเพื่อนใน Facebook แบบคนนึงก็คนนั้นก็โพสต์อีกตัวนี้คนนี้ก็โพสต์ตัวนี้รวมทั้งน้องสาวแม่แอนก็โพสต์ด้วย น้องบอกว่าดีงามมากๆนะคะ เราก็เลยสั่งซื้อตามเขาเรียกว่าการอุปทานหมู่นะ
หนูใช้เครื่องสำอางไม่เป็น
รู้จักไหมอุปทานหมู่ อะไรใครว่าดีเราก็ว่าดีด้วย เราก็เลยสั่งซื้อโดนตกไปทั้งนั้นค่ะ มันคืออันนี้เป็นตัวเทพของเขาที่เขาฮิตกันนั่นก็คือตัว cushion
cushion คืออะไรอะ
Cushion คือแป้งตลับแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันจะแบบว่าเอาไว้กบๆๆในกล่องนะเขาจะเป็นมาแบบนี้นะคะ ก็จะมีตลับ refill ให้หนึ่งอัน แล้วก็จะมีตลับจริง ซึ่งตลับจริงเนี่ยเปิดออกมาตรึง เปิดออกมาตรึงก็จะมีแป้งพับนะคะ ก็หน้าตาแบบนี้ อันนี้เดี๋ยวลอกออกปุ๊บมันก็จะเป็นตัวแป้ง
นี่เหมือนของ
เนี่ยเปิดออกมามันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเขาก็ให้เราซับตึ๊ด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 เอาไว้ปกปิดผิวอะไรประมาณนี้ ซึ่งสีที่แม่แอนใช้หลายคนถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าสีผิวเราอ่ะจะต้องใช้เบอร์ไหนง่ายมากเลย ก็แม่น้องสาวแม่แอนใช้สีผิวเดียวกัน ก็เลยโทรไปถามเขาว่าเฮ้ยเฮ้ยใช้สีอะไรซื้อตามบ้าง <laughs> แล้วก็มีอันนี้อีกอันนึงนะคะ เป็นคอนซีลเลอร์เอาไว้แบบกลบรอยใต้ตา คือเนื่องจากเราอะเลี้ยง baby เกนจนตาโบนะตาแบบขอบตาล่างนี่คล้ำมากเพราะว่าอดหลับอดนอนอะไรประมาณนี้แล้วก็พวก
อันนี้จิ๋วมากเลย
มีรอยแบบฝ้ากระอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็ใช้สามารถแต้มได้นะคะ ก็จะทำให้แบบว่าหน้าเราเนียนผ่องใสมากขึ้น ก็จะมีอันนี้แล้วก็มี พับเล็กๆจิ๋วๆเอาไว้แต่งหน้านะคะเดี๋ยว
อันนี้นี่นี่เขามีเป็นกระเป๋าให้
เขามีแถมกระเป๋ามาให้ด้วย ร้านนี้เป็นร้านแม่แอนเคยแกะรอบหนึ่งแล้วนะคะ จากร้าน Summer Over ในนี้เนี่ยเป็นของที่จริงๆแล้วสั่งพร้อมกับล็อตที่แล้วที่เราแกะไปว่าเราจะไปทะเล แต่ของเขาหมดมันก็เลยเป็นการ pre-order เอาไว้ ชุดนี้เอาไว้ใส่ไปทะเล
แต่มันน่ากลัว
เดี๋ยวขอหาทางใส่ใส่ออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ดูไม่รู้เรื่องหรือเปล่าคือจริงๆเอาไว้ใส่แบบทับชุดว่ายน้ำอะไรอีกทีหนึ่งเวลาเราไปเที่ยวทะเลอะไรประมาณนั้นนะคะใส่อย่างนี้มันก็เลยจะดูแบบประหลาดประหลาดนิดนึงโอเคไปต่อค่ะ
อืม
ตอนนี้ผู้ช่วยเราหายไปไหนแล้วไม่รู้นะคะเราก็แกะต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะเห็นนี่
มันใส่อย่างนี้หรือเปล่าคะมามา
เฮ้ย
เป็นกระรอกบิน
กระลอกบิน
ผีเสื้อนกอะไร
ไปหาทางใส่ให้ได้ไป
ไม่หนูช่วยมามาแกะ
อ๋อโอเคได้อันนี้เนี่ยเป็น มันคือเสื่อปิกนิกไปปิกนิกกลางอะไรอย่างนี้ถ่ายรูปหรือไปเล่นนั่งชายทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผ้าปูโต๊ะ นี่มันใหญ่มากเลยค่ะ
ใช่แล้วมันพับเป็นเล็กๆได้อะชอบตรงนี้แหละ
เอาลองกางดูค่ะ
ใหญ่มาก ผืนนี้นี่ประมาณแบบสองร้อยบาทหรือไง
โห แล้วมันมาพับเก็บเป็นไหมคะ
เอาไปพับเร็วๆ
หนูพับไม่เป็น
จะไม่ให้หนูพับเลยแต่งั้นคุมไว้งั้นคุมไว้เออคุมไว้โอเค แล้วก็มาถึงตอนนี้ที่เกดอยากรู้แล้วอันนี้ต้อง
นี่เขาบอกว่า ห้ามโยนเด็ดขาดและด
แล้วดู
ูสภาพความเป็นกล่องมา
สภาพกล่องแบบเยินมากนะคะคือข้างในเนี่ยอันนี้กล้องต้องจับดีๆนะเพราะมันจะเป็นหลักฐานว่าเราเราไม่ได้ทำเสียหายเองเกิดถ้ามันเสียหายขึ้นมาอะไรเงี้ยเราจะได้เคลมร้านได้อะไรประมาณนี้นะอันนี้มาจากร้านเดียวกับเสื่อนี่แหละมันเป็นจาน
จาน
มันเป็นจาน
ไม่แตกนะ
เออเขาบอกว่าเขาแพ็คมาแบบจะไม่แตกอะไรประมาณเนี้ยซึ่งเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะแต่เขาแพ็คมาดีมากเลยนะเนี่ยคืออันเนี้ยเป็น เพื่อนเปิด pre-order ไว้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วอย่างที่หลายคนรู้เนาะแม่แอนทำแบบมีช่วงมาดามแอน Kitchen ก็จะมีแบบต้องทำอาหารต้องอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เลยเห็นจานมันน่ารักดีก็เลยซื้อมา โอ้เขาห่อมา double หนามากนะ ยังไงก็ไม่แตก
น่ารักจริงๆ เห็นเห็นลายแล้วเนี่ย
เท่าที่ดูนะคะรอดเกตเบาๆเดี๋ยวมันคามือ เดี๋ยวมันคามือ โอเค
เป็นชักเขยอเลยค่ะ
นี่ จานของเราน่ารักไหมคะ
ว้าว
เฮ้ย น่ารักไหม
น่ารักมาก
เป็นลาย อันนี้เป็นลายเชอร์รี่กับลายซับปะรดซับปะรดนะคะ ก็น่ารักมากหนึ่งสรุปจานไม่แตกค่ะ
อืม
ไปดีกว่าไปแกะห่อสุดท้ายกันค่ะ
อันสุดท้ายนะคะ
เสื้อผ้าค่ะ สั่งมาจากกรุ๊ปกรุ๊ปผู้ปกครองเซนโยนะคะเฮดแกะเฮดแกะอันนี้ม้าลายซื้อมาเผื่อไปสวนสัตว์ จะไปแข่งกับม้าลาย <laughs> ก็จะเป็นเสื้อธรรมดา
บางไปไหมคะมามา
ใส่แล้วก็ไม่บาง
บาง
ไม่บาง
บาง
บางนี่ไหนหรอก
บาง
ไม่บาง
บางค่ะทุกคน บาง
ไม่บาง
ดูดูนะมันบาง
ไม่บาง
มันบาง
ไม่บาง บางที่ไหนล่ะไม่บาง
บาง บาง
ไม่บาง
มันบางมาก
อันนี้ยิ่งบางกว่า ถ้าเคสบอกตัวนั้นบาง อันนี้นี่คะ
เฮ้ยมามามันมันเย็น
เออ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง ก็ถ้าเวลาใส่มันบางก็แบบใส่เสื้อกล้ามทับอะไรประมาณนี้ ส่วนอันนี้ตัวสุดท้ายก็จะเป็นนี้ประมาณนี้ใส่เอาไว้เผื่อมีงานมีการทำนะคะ
มาทุกวันนี้เสื้อหมามายังไม่ล้นตู้ใช่ไหมคะ
ไม่สวย ล้นทำยังไงดีอะเสื้อล้นตู้มากเลย แน่นมาก
มามาตู้เสื้อผ้าใหญ่มากเลยนะคะ
ตู้มันแน่นมากเลยอะเออ ไม่รู้จะทำยังไง ไม่จะขายก็เสียดาย ไม่อยากขายสำหรับวันนี้นะคะ เราขอตัวลาไปก่อน บ้านเละตุ้มเป๊ะมากเลย ใครสนใจอยากซื้ออะไรนะคะ ก็ไปสอยตามกันได้สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ แล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับมาดามแอนแกะกล่องรีวิวของชอบของใช้ของจากแฟนๆ ใครอยากส่งอะไรให้มาดามแอนแกะกล่องก็สามารถ inbox มาที่เพจมาดามแอนคุณแม่แอนลูกสามนะคะ เราจะตอบทันทีไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ไม่พลาดการติดตามอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง ไอ จี และก็ Facebook นะจ๊ะ